สวัสดีค่ะ <laughs> こんにちは
はい、こんにちは。
今日は魚買いたいですทุกคนเดี๋ยวเอจะซื้อวันนี้นะคะปลานิล นี่ โอ้ยนี่เลย ว่าอันนี้700 200 บาทเองค่ะทุกคนตัวใหญ่มากดูสิ ปลานิล มีมะขามยังมีอยู่นะ มีปลากระป๋องด้วย ก็เอา ตะไคร้ แค่60 บาทนะดูเยอะมาก เอจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเอใส่กระเป๋านี้กลับบ้านนะคะ
2000円、ちょうど2000円。
はい、ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
これ大丈夫です。これ入れて、はい、ありがとうございます。
はい。
ขอบคุณค่ะありがとうございます。
はい。
はい。
はい、3000円。
ありがとうございます。はい。
レシートです。
ありがとうございます。ไป โอ้ยฝนตกด้วยค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เอปั่นจักรยานมาถึงบ้านแล้วนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเอซื้ออะไรมาบ้างอีกทีนึงนะ นี่ อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้สดนะไม่ได้แช่แข็งเท่าไหร่ อันนี้120 บาทตกลง400 เยนแฮะ แล้วก็ เหมือนปลาค่ะทอดมันปลา อันนี้ก็180 บาท600 เยน ซื้ออันนี้อีก ลังนกน้ำลังนกนะคะ2 กระป๋อง แล้วก็อันนี้ เซอร์ไพรส์ ตัวใหญ่มากเอเป็นคนโคราชใช่ไหมคะแล้วก็บ้านเอที่พิมายโคราชอะค่ะน้าสาวเอมีบ่อปลาที่เลี้ยงปลานิลปลาทับทิมขายนะคะแล้วก็ทากะเคยไป ที่โคราชพิมายเอแล้วก็เคยกินปลานิลแล้วที่พิมายนะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอเพิ่งเคยเห็นปลานิลขายครั้งแรกที่มันเป็นร้านเวียดนามอะค่ะก็เลยคิดว่าอยากจะลองมาทอดเกลือผสมน้ำปลานิดหน่อยคือทำรสอร่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองทอดให้ทากะกินแต่ว่าทากะจะตื่นเต้นหรือเปล่า ที่ได้กินปลานิลตัวนี้ งั้นเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาทำปลากัน นี่ เปิดถุง เอาทากะกลับมาแล้วยังไม่ได้ทำปลาเลย <laughs> ให้ดูเลยแล้วกัน
はい、ただいま。
ใครดี
よいしょ。
อะไรอะจ๊ะ
อะไรล่ะ
ปลาเหรอ
ปลาอะไร
อุ๊ย
<laughs>
ปลามาจากไหนไม่ใช่ปลาญี่ปุ่นไอ้จ๊ะ
ถือให้หน่อย
ฮะ
ระวังนะมีหนาม
เอ๊ะจ๊ะมาจากไหนอันนี้
ซื้
อันนี้ไม่ใช่ปลาทะเลจ้ะ
อมา
ซื้อมาเหรออุ้ยมีน้ำ
ระวังน้ำหก
อุ้ยมี
ปลาเหมือนที่โคราชไหม
อืมมือมากเลยจ้ะ
ปลานิล
ปลานิล
นิล
นิล เอ๊ะจ๊ะปลานี้ไม่ใช่ปลาญี่ปุ่นนะ
<laughs> อ่า ใช่ เขาเขียนว่าจากเวียดนามแต่ว่าที่ไทยก็มีอ่ะทางอ
โอ้ยน่ากลัวนี่นะ
<laughs>
เอามาจากไหน
ซื้อมาจากร้านเวียดนามนะคะ
อ่ะที่เราไปเหรอ
อืม
อ๋อ
เอจังปั่นจักรยานไปซื้อ
โอ้ไปเองเหรอเก่ง่มาก
ใช อยากทอดกินก็เลย ให้ทากากินด้วย แต่เขาทอดเกล็ดมาแล้วนะทากะ
อ่ะใช่เหรอ
แค่เดี๋ยวเอจังจะเอา
อืมอืม
ไส้ออกตัดหัวออกแล้วก็ทาเกลือทอด โอเคไหม
ตัวใหญ่มากจัง
ตัวใหญ่มากข้าวเหนียวญี่ปุ่น น
เหมาะกับเหรอี่เข้ากันเหรอ
แล้วก็ กินกับพริกน้ำปลาตอน้นี้
โอ โอเคครับ
อืม
ทุกคน ถ้ากาทำให้เอจังว่าโทษแบบไหนอร่อยแบบไหน
งั้นรอแป๊บนึงกำลังจะทำแล้วถ้ากลับมาเลยดูว่า
อ่ะล้างข้างใน
ข้างในเขาเอาไส้ออกให้แล้ว
เออให้แล้วให้แล้วใช่
แล้วก็ที่เอจังเอาหัวออกเพราะว่ากระทะมันเต็ม
อืม โอ้โห
กระทะเรามันเล็ก
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเอาหัวออกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราบั้งก่อน
ทำอะไรจัง
บ้าง
อ่า
แบบคล้ายๆไส้กรอกอ่ะ
ให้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 
มันจะได้แบบ
จะเป็นสวยสวยให้ให้
เอาห่างๆแม่จังบอก
อืมอืมอืม
ไม่ต้องบั้งที แล้วก็ที่เอจังดูมาค่ะ
อืม
เราต้องซับปลา
ให้
ให้แห้ง
เห็น
เพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นด้วย
อืม
แล้วก็เนื้อมันจะแบบ ฟูวันนี้ลดเกลืออย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ทอดกรอบ
ครับ
ๆไง
ชิมพริกน้ำปลากุระยาเค็มลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พริกน้ำปลา พอดีไหมตัดหัวออก
โอ้
โอ
อืมพอดี้ใส่พอดี
ย อุ้ยพอดีเป๊ะเลยไอ้จังตัดหัวออกพอดีเป๊ะ
อืม อืม โอ้อ่ะจริงด้วยเป็นโทษแล้ว
ดีไหม
ตัวすげえ
โอเคจ้ะ ตัวใหญ่ไหมหอมมากไม่เห็นเหม็นเลย
ตัวใหญ่ เอออ๋อ
หอมแล้ว
เปลี่ยนสีแล้ว
อืม
อ่ะเป็นสีแดงไงจัง
เนี่ยแล้วน้ำมันก็ไม่ค่อยกระเด็นจริงด้วย
จริงเลยครับจริงเลย
เพราะว่ามันแห้ง
หอมไหมจัง
หอมไหม
หอมหอม
อืม
เมืองปรับปลาโทษ
อืม
เป็นสีแดงเผาสีแดง
โอ้ย
เอ๊ะจังคนที่ไม่เป็นไร
น้ำมันเดนลุย น้ำมันกระเด็นลุยอ่ะ
ป้าเจ็บป้าเจ็บはい納豆ปลาปลา納豆ปลา
นาโต รู้จักปลานิลไหมนาโตอ่ะ
ปลา お魚お魚
ลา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 
お魚
อะลาลาลาลูกค้าค่ะ
納豆กินได้ไหม どうかなどうかな
อ่ะ ประมาณ น่าจะโอเคแล้ว
はい
ไม่ติดจริงด้วย
うんはいはい
กลัว
คำเดียวคำเดียว ระวังระวังโอ้
โอ้
ดีดีมากเลยจัง สวยสวย
อันนี้นานกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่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 
ตรงนี้ร้อนกว่า เดี๋ยวขอฝั่งนี้อีกนิดนึง โอ
โอ้ยสวยมาก
้ยนะคะ เหมือนโคราชเลยอยากกินอุ้ยไอจังรู้แล้วค่ะไอจังกินกับอันนี้
อะไรอะไร
น้ำพริกกะปิผักต้ม
อ่ากะปิอืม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 
กินคนเดียวเลยแต่วันนี้ถ้าไปกินทอดธรรมดาก่อน
<laughs> ได้แล้ว ปลาไทยทอด
ปลานิล
ปลานิลทอด
อืม
ว้าวเลย ข้าวเหนียว
อืม
พริกน้ำปลา
ครับ
และก็ปลากับ เหมือนจริงมากเลยจ้ะ
เหมือนไหม
เหมือนมาก
ตอนนี้กลิ่นคลุ้งทั้งบ้านเลย
อืมหอมมากด้วยจ้ะ
หอมมากแล้วก็หน้ากรอบมากเลยนะคะ
อืม
ให้
はいมาเร็วครับ
โอเค
納豆美味しそうやなこれなめちゃ
นาโตมาแล้วเออ
食べれるかな納豆なกินยังไงดีครับ
มือจ้ะ
มือเหรอมือเหรอ
จ้ะจ้ะ
อี
เอามือหยิบหยิบดิ
ほんま
อืมร้อนเปล่า
อืมคิดว่าร้อน
โอ้ยอย่าจับเยอะ
เจ๊จะบอกคำมือ
<laughs> อ่าช้อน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 
อืมอืมอืม ここなคิดว่าน่าอร่อยอร่อยที่สุด
อ่าโยอะไรก็ได้อะไรก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
うわえちゃんごめんなタカキンコン
ง่ายโดยโย
ういや
คนละฝั่งเด้ออุ้ยน่าตกกลืนน้ำลายเลยเฮ้ยโอเคแล้วดูดิ
ういやชินด้วยไม่ใช่ปลาตาไม่ใช่
ไปญี่ปุ่น
ปลาทะเลเออ
ปลาแม่น้ำ
เออไม่ใช่ปลาทะเลจ้ะ
ให้ดูแล้ว
うわ
ร้อนนะ
ここか
อ่า
ここかじゃあข้าวเหนียว
อ่ะกินปลาเฉยๆก่อนสิ
กินปลาชูชิโร่
อ่า กินไปเลยจ้า
いただきます。
จ้า โดเหม็นไหม
อืมอืม กรอบอร่อยแต่ว่าเราไม่ได้ใส่
ติดปากแล้ว
รสข้างในใช่ไหม
อ่า
ก็เลยต้องใส่พริกน้ำปลา
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีอะไรเลยจ้ะ
ไม่เค็มใช่ไหม
อืม
ใส่เกลือก็ไม่เค็มหรอก
ดีมากอร่อยมาก
เนาะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
でข้าวเหนียว
จ้ะ
นะ
อืมพริกอันนิดนึงคนคนก่อนแล้วเนี่ยลูกอุ่งแล้วเนี่ย อุ่งอุ่งอุ่งแล้วเนี่ย
ถ้าคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นปลาแม่น้ำนะจ๊ะ
ใส่ดีกว่า
ก็ จะใส่กระเทียมเยอะกว่า
อ๋อ
อืม โอ้โห
เป็นไงบ้าง
นาโต้ パパขับได้แล้ว
กลิ่นน้ำปลาคือไทยมากเลยอะน้ำปลาเดี๋ยว
ไอ้จัง
ครับ
โคราชรู้เปล่าตอนนี้
ใช่ไหมดีไหม
อืม
วันหลังลอง นึ่งด้วยดีกว่าขอกินชิ้นหนึ่ง
ได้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  จริง
นี่นะคะทุกคนชิมก่อน
อืม อืม จังごめんな後でな後でな
โอ้ยร้อน
どうですか？
กรอบ
おいしい？
เค็มแล้วมีรส
うん、ไม่เหม็นใช่ไหม
อร่อยมาก
เอ๊ะจังอันนี้ไม่ดงบุรุษให้นาโตนี่หน่อยนะ
โอ้ยทุกคนดีมาก โอ้ยอยากกินเลย
นาโตปลาไตครั้งแรกให้
อ๋อจังจำข้าวเหนียวก่อน โอ้ยอากาหิว กินด้วยจัง
เอ้ยนาโตกินได้ฮันนี่จังเฮ้ยเอจังพรุ่งนี้ซื้อไปซื้ออีก
อร่อย
ถ้าเอจังไม่บังคับตะกากินหมดนะ
เหรอ
ไอ้
อย่า <laughs> เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่
めっちゃうまい
คือเอไม่กล้าซื้อหลายตัวเอไม่รู้ว่าทากะชอบหรือเปล่าแต่ถ้าทากะชอบเราซื้อมาน้ำแข็งแช่ตู้เย็นไว้ก็กินเมื่อไหร่ได้เนาะทากะเนาะ
โอ้ยอยากแนะนำเพื่อนไทยในญี่ปุ่นด้วย
นาโตอยากกิน
ไทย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 มากเลยจ้ะ อืม
<laughs> นาโตอยากกินเอาขาวๆให้ลูกกินหน่อย
อืม
เนื้อข้างในอย่าโดนน้ำปลาเถอะค่ะ ร้อน พอเป่า
อังอังご飯
เสียงดัง <laughs> ไม่ว้าวเท่าไหร่
<laughs> はいどうぞ。
<laughs> ไม่บอก
よーし、おいしいか。
ร้อนป่ะ
おいしいかな。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
どうかな。
มันเยยปลาแม่เยยเยย เออดีใจถ้าก็กินได้
おいしいな。おいしいな。うん、おいしいおいしいおいしい。
มา โอเคงั้นเอกทากะขอตัวไปจ้ำข้าวเหนียวกับปลาทอดก่อนนะคะ
เอちゃんサプライズดี
ดีไหมชอบไหมดีมากดีใจ
เก่งมากชอบมาก
โอเคนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN เช่นเคยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอกินก่อนนะครับ
ขอจ้ำข้าวเหนียวก่อน
ありがとう。